พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พร้อมทั้งข้าราชการตำรวจ ที่ ล่วงลับไปแล้ว ถ้า ตกทุกข์ได้ยาก ขอให้พ้นเสียจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สุตินาง วัตเมตานัง ทานังเม ปริสุทธัง อาสาวะ ขยาวหัง นิพพานังโหเม อนากเต กาเล ข้าพเจ้ายินดีให้ทาน ขอจงให้สำเร็จ สิ้นไปแห่งเครื่องดองสันดาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทิน
ครับ ครับสบายเลยครับ ครับ ยังมีซองปัจจัย
เอาชุดนี้ลงไปก่อน
ครับผม ก็จะมีชุดถวายปัจจัยอีกครับ
ถวายเสร็จแล้วก็ลงไปก่อน
ครับขึ้นไปเลยแล้วก็ถวายเลยครับ ผ้าเข่า ถวายประธานสงฆ์ถวายประธานสงฆ์ก่อนแล้วก็เรียงไป นะครับ ยกมาช่วยกันครับตำรวจเราช่วยกันครับ ครับ แบตสิเบิร์ ครับ ถวายเลยครับถวายครับอย่าเพิ่งกลับนะครับยังไม่ได้รับพรจาก หลวงปู่เลย ครับ ต้องรับพรก่อนนะครับทำบุญ นะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อิติโย วิวัชชันตุสัพ
ยันตุสัมภะโร
พะโรโค
โค
วินัสสะตุม
นะตุ
เตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายโยโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง อา ยุ
วันทโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโก ตุสัพพทาทุกขโรกภยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวา เนกา ตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิตนังลาพังโสทิภกยังสุขพลังสิริอายุจวันโนจโภคะวุติจยาสวาสตวัสสาจายุจชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ยาโมเลสกายานันทิวัตโนเอวังกวังวิจโย อิจยันตุจยมังกะเรอปราชิตปาลังเกเสเสปตวิโกกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลาสุปปาตังสุติตาสุขโนสุโม โตจะสุยิขังพระมจาริสุปทะกินังกายกรรมังวาจากั มังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกัตตวาระระมันตัเต ปะทากิเน
พร้อมได้พูดเป็นเอิญเอาเรื่องน้ำมนต์
ตอนนี้ก็เป็นเสร็จพิธีแล้ว นะคะพี่น้องก็มาทักทายลุงป้านะคะถามข่าวเนาะ นะคะเราก็เนาะ YouTube เราก็นะคะคงจะนะคะ เสร็จพิธีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้นะคะ น้ำรับพรเรียบร้อย
หาทานข้าวกันนะคะ
กันเสร็จพิธีนะคะเราก็มาด้วยกันหลายคน
เรา
เนาะ
เราเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันสิครับนะ ก็
เพราะว่า เดี๋ยวลุงก็ออกมาแล้วที่เราไปทานข้าวครับ
มีโจ๊กนี่ด้วยนะ
ไปกินนั้นก็ได้ทานข้าวเลย
สวยมากเลยนะคะรองเท้าสวย รองเท้าสวยมาก เลยนะ ตอนนี้ลุงก็จะไปลาแล้วนะคะ ขออนุญาต
ป้าถอนไม่ได้แล้ว
เดินอยู่
ทำงานหนัก ไม่ได้ไปโบได้ไป
ออกถ่ายคลิปเองค่ะช่วงนี้ แอดมินนำเนี่ยไอ้ของถ่าย
ต้องบำรุงขึ้นอีกนิดนึง ครับอันนี้มาทำบุญมาทำบุญวันนี้คนบุญเจอกันนะครับ
ค่ะ
สะสมบุญ
ลง
บุญนี้มีใครปันแจกมันแหกไม่ได้
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
คือทางงานเขากินเขาเขากินเขาไปอิ่มเขาไปยิ้มท้องเขานะ
ลงพักมานอนด้วยนะครับ
เห็นว่าแต่ว่าตำรวจเพิ่นว่าบางอย่างนี่บุญบ่มีไฟแจกบ่มีไฟปันแจกพระเพิ่นว่า
แล้วก็จากนี้ก็ข้าราชการตำรวจก็จะทำ พิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเคารพธงชาติ
บุญนี้บ่มีไฟปันแจกพระว่า
คำข้าพยา ทำนายกข้าพยา
ปัญญาหลายปัญญาหลาย
ดูในคลิปอยู่เด้อดูอยู่เด้อ
นี่ทานกล้องหลายนะครับแต่มันทานกล้อง
เดี๋ยว
ทานกล้อง
เดี๋ยวคุณ
ดีใจดีใจนะครับ
นะครับ
เห็นลุงพลมาวันนี้
ทำพิธีหน้าสพนะครับ
คนเราถ้าไม่ทำบุญร่วมกันไม่ได้เจอกันพระธุดงค์เขาบอกผมฟังว่า ถ้าเราทำบุญร่วมกันแต่ชาติมาก่อนเราจะได้พบกัน ให้เจ้าคือกัน
บ้านก็จะ ข้าวลงเลยนะครับลงโต๊ะเลยนะครับ ตำรวจเราเป็นเจ้าภาพ
ถ้าไม่ทำบุญร่วมกันไม่ได้เจอกัน
แม่บ้านก็เป็นเจ้าภาพนะครับช่วยกันนะครับ ลูกหลานตำรวจนะครับ ช่วยกันนะครับ ดูแลแขกผู้มีเกียรติ
ครับ
ครับ
ไม่ทาน
เรียนเชิญ รับประทาน ด้านในก็ได้นะครับ ปูสาดแล้วก็ ล้อมวงกินข้าวกันเลยนะครับ สวัสดีครับป๋าข้าราชการบำนาญนะครับเชิญครับตั้งวงนะครับทานข้าวร่วมกับตำรวจ ไม่แน่ ข้าราชการบำนาญตำรวจเก่าสอนน้องลงไปนะครับ กินข้าวร่วมวงร่วมผ้านะครับ ภาษา ชาวบ้านเฮา นะครับกินข้าวร่วมผ้านะครับตำรวจรุ่นน้องนะครับ
กันเลย
ตำรวจ
ทำ
ครับ
เหมือนกัน
ตำรวจรุ่นน้องนะครับกินข้าวน้ำกัน
ทำการทุกอย่างถ้าเราไม่สนิทกันมันก็ไม่ราบรื่น
นะครับ กินข้าวกับน้องลงก่อน
ถ้าคนเราไม่สนิทกัน
อย่าเพิ่งกลับนะครับ ครับ ดูแลแขกด้วยนะครับ
ได้หลายนะอยู่กับชุมชนผูกพันกับชุมชน
นะ ทำบุญเรียนไป
ถ้าเราจะเข้ากับ
หลังจากเราเพลง ชาติเสร็จนะครับก็คงรับฟังข่าวสารนะครับ โดยท่านผู้กองสมใจนะครับ หลังจากเคารพธงชาติเสร็จก็จะสั่งแถวหันหน้าเข้า
ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ